ครับผมผมชื่อศตวรรษนะครับ เชี่ยวแม่ตา ชื่อเล่นชื่อแบ็คนะครับ ผมศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่หนึ่งครับผมไอดอลของผมคือจีดากอนครับผมเป็นนักร้องเกาหลี อ่ะฮะ ผมชอบเขาที่สไตล์ที่แตกต่างของเขาอ่าฮะทำให้เขาได้เป็น เหมือนกับแบบเป็นไอดอลของเซเลบของหลายๆคนในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับผม ส่วนผมถ้าคิดเรื่องถึงเขาก็คงจะเป็น เรื่องจากเขาตอนเด็กๆอะครับจากเด็กที่แปลกๆอ่าฮะที่แบบ ไม่ค่อยมีใครสนใจ แล้วก็ เอ่อเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ทำให้เพื่อนขำเพื่อนหัวเราะเพื่อนไม่สนใจเพราะว่ามันแปลก อ่าฮะ จนแบบเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆจนเขาได้เป็นไอดอลเพราะความแปลกของเขาเอง ทำให้เขาได้เป็นไอดอลของใครหลายๆคนที่เป็นเซเลบอะครับ ครับผม
โอเคครับ